ประวัติของกาบรีเยลา บรากา กีมาไรส์ หรือที่รู้จักในชื่อกาบี้ เกิดเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม ค.ศ. 1994 เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงชาวบราซิล ซึ่งทำหน้าที่ในตำแหน่งตัวตบหัวเสา ปัจจุบันเล่นให้แก่สโมสรวาคึฟบัง อิสตันบูลในประเทศตุรกี กาบี้เกิดที่เบลูโอรีซองชี ในเมืองบราซิล เธอเริ่มต้นเล่นวอลเลย์บอลอาชีพตั้งแต่ปี 2009 ถึง 2010 โดยที่เธอลงสนามให้แก่สโมสรเมคเคนซีในลีกบราซิล ก่อนจากนั้นในฤดูร้อนปี 2010 กาบรีเยลาก็ได้ลงสนามให้ทีมชาติครั้งแรกด้วยวัยเพียง 16 ปี ปีถัดมาเธอมาคว้าแชมป์แรกในอาชีพของตัวเองในการคว้าแชมป์รัฐมีนัสเจไรส์ระหว่างในฤดูร้อนของปี 2011 เธอก็ได้ร่วมการแข่งขันยุวชนโลกก่อนที่จะจบทัวร์นาเมนต์ด้วยการเป็นผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุด และในปีเดียวกันนั้นเอง กาบี้ก็เป็นหนึ่งในชุดเข้าชิงในศึกเพนอเมริกาและในศึก U23 เพนอเมริกา เธอก็ยังคว้าตำแหน่งผู้เล่นตัวตบยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์มาครองอีกรางวัลด้วย ฤดูกาล 2012-2013 กาบี้ถูกสโมสรยูริเลเวอร์วอลเลย์ดึงตัวไปร่วมทัพก่อนที่จะพาทีมคว้าแชมป์ซูเปร์ลีกาบราซิล และยังพาทีมคว้าแชมป์อเมริกาใต้มาครองอีกด้วย ก่อนที่จะมาติดทีมชาติชุดใหญ่ของบราซิลในศึกเวิลด์กรังด์ปรีซ์ 2013 เนื่องจากผลงานของกาบี้ที่เช็กเกียไปเข้าตาของโซแซ โรเบตู กีมาไรส์ ผู้ฝึกสอนทีมชาติชุดใหญ่ของบราซิล และนั่นก็เป็นเหตุผลที่เขาตัดสินใจเลือกเธอเป็นส่วนหนึ่งในทีมชาติชุดเวิลด์กรังด์ปรีซ์ทั้งในรอบคัดเลือกและในการเล่นในรอบสุดท้าย กาบี้เคยเล่นให้แก่สโมสรมีนัสเตนิสกลูบี มีส่วนสำคัญในการพาทีมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกสโมสรหญิงชิงแชมป์โลก 2018 ก่อนจะพ่ายให้กับวาคึฟบัง 3-0 เซต แต่เธอก็ยังคว้ารางวัลหัวเสายอดเยี่ยมมาครอง จากนั้นวาคึฟบังอิสตันบูล สโมสรวอลเลย์บอลชื่อดังในศึกเตอร์กิชลีกประเทศตุรกี ประกาศคว้าตัวกาบี้มาร่วมในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 โดยการย้ายทีมในครั้งนี้เป็นการออกมาเล่นลีกต่างประเทศครั้งแรกของเธอ ขณะที่วาคึฟบังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาล 2018 ถึง 2019 ด้วยการคว้าแชมป์เตอร์กิชลีก และยังคว้าแชมป์วอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์โลกที่ประเทศจีนอีกด้วย